อยากให้พื้นหลังเป็นเมือง ผมมี trick อันหนึ่งใช้สำหรับฉากแบบนี้โดยเฉพาะเลยคือใส่ bokeh bokeh ถ้าท่านทำงานใน Procreate ท่านมาที่ท่านมาที่ Luminance bokeh นี่เอา bokeh มาใส่เดี๋ยวท่านเอา bokeh มา แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น add add ใช่ต้องเป็น add นะ เพราะมันเป็นแสงเนาะต้องเป็น add เนี่ย แล้วก็ท่าน bloom มันซะ เปิด burn bloom มันซะ นี่อ่าแล้วก็เลื่อนตัว transition นะ แล้วก็เบลอมันหน่อย ถ้าเราไม่อยากให้มันเด่นเกินเบลอนะ เนี่ย มันจะเหมือนตึกและเมือง แล้วมันเข้ากับแนวงานของเราด้วย เพราะว่าด้วยตัวของแนวงานของเราเรา เราทำออกมาเป็นลายเส้นแบบละเอียดละเอียด ไอแสงพวกนี้มันจะมาช่วยทำให้รายละเอียดด้านหน้าครับมันเด่น เพราะถ้าเกิดถ้าข้างหลังมันก็เด่น ข้างหน้าแม่งก็เด่นนะครับ มันเด่นไปหมดจะไม่มีใครเด่น เออแล้วก็นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างหลังมันเป็น bokeh อย่างนี้แล้วอะเราจะต้องทำให้มันสว่างแบบว่า back background โดยรวมข้างหลังอะสว่างด้วย เห็นไหมเนี่ยก่อนหลัง มันมันจะเหมือนมันมีมวลแสงขึ้นมาจริงๆอะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครที่สนใจเสื้ออาร์ตลายสวยๆในลายเส้นของผมเนี่ย ก็สามารถเข้ามาชมร้านไลน์ช้อปปิ้งลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มีหนึ่งร้อยกว่าลายให้เลือกเลย เนื้อผ้าเนี่ยผมก็เป็นคนเลือกเอง โรงงานเนี่ยที่บ้านผมก็ทำเอง ใส่สบาย ซักลายไม่แตกแน่นอน อีกทั้งอ่ะผมได้ร่ายคาถาเวท ที่จะทำให้คุณวาดรูปสวยขึ้นเพิ่มอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณใส่เสื้อของผม ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องผม และเสื้อผ้าคนไทยครับ อืม คอมเมนต์อะไรดี อยู่ริมทะเล น้องตัวใหญ่มากเลย <laughs> น้องตัวใหญ่จังเลย ใช่ไหมฉะนั้นถ้าตัวละครสัดส่วนปกตินะครับ ท่านจะต้องทำให้ texture ตรงนี้มันไม่ละเอียดเกินไป คืออย่าสอยให้มันหนักเกินนี่คือหนักเกินเอ่อที่ผมแนะนำได้ก็คงจะเป็นจุดตรงนี้ Terminator ของระหว่างแสงกับเงา ท่านสามารถใช้เอาเอาแค่เอาแค่สีเนื้อนะครับ มันเป็น subsurface scattering อะครับ มันจะแบบว่าเวลาท่านเอามือไปใกล้ๆกับแหล่งแสงที่มันสว่างมากๆ แล้วท่านดูตรงซอกเนื้อ ท่านจะเห็นว่ามันเป็นสีส้มๆ ขอบทะเลตรงนี้เบลอมันเลยนะ เพราะว่าการที่เราไม่เบลอมันมันทำให้แบบระยะมันไม่ระยะมันแปลกๆ นิ้วเท้ามันจะแบบว่า เออ มันจะไม่เท่ากัน มันก็มีบางคนที่นิ้วเท้าเท่ากัน แต่มันไม่เท่ากันขนาดนี้มันมันต้องมีความเล็กใหญ่นิดนึงนะ มือนี่อาจจะ render หนักไปหน่อยนะเท่าที่ผมดูอะเยอะไปนิดเราเราเน้นมือเยอะไปหน่อยในตรงนี้คือคือนิ้วมือไม่สมจริงมากเลยมันเหมือนเป็นนิ้วมือที่จะแบบจะออกมาหยิบหน้าผมเราเราเป็นคนที่ paint มือสวยมากนะเท่าที่ผมดูอะผมว่าเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะแบบว่ามันมันบังเกินไปขามันอยู่อย่างนี้เออมันมันจะบังทำไมตีเลย <laughs> นิดเดียวนิดเดียวอยากให้แบบเลื่อนขามาผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันโดนบังบังบังแล้วเติมเติมนิ้วเท้าให้ผมดูด้วยนิดนึงนี่หมายความว่าอะไรผมอยากให้มันดำกว่านี้แบบให้มันมี contrast เยอะขึ้นท่านอาจจะเอาสีดำมาเจือเพิ่มก็ได้ละมั้งเออพอได้อยู่คือไอ้กรอบเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อย paint สดอย่างเงี้ยผมจะใช้ blend mode เอาช่วยด้วยเอาไอ้เอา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 นั่นแหละ <laughs> คือใช้ blend mode นะครับมาช่วย เพราะว่าถ้า paint เองหมดมันไม่ค่อยเท่อะ รู้สึกว่าต้องใช้ blend mode อีอีเกราะไอพวก metallic มันใช้ blend mode ช่วยได้ เนี่ยก็คือผมแค่เอาสีดำๆมาเจือเพิ่มตรงจุดที่มันควรจะเพิ่ม ตรงไหนไม่ควรเพิ่มเราก็อย่าไปยุ่งกับเขากรรมใครใดใครก่อกรรมกรรมคนอื่นเป็นกรรมของกู <laughs> เหี้ยคุณโทรี่ test งานคนอื่น oh shit ที่จริงอะผมแนะนำว่าให้เรากาง per ไว้ เปลี่ยนจากการฝึกกางอาณาเขตมาฝึกกาง perspective ผมว่าดีกว่า พี่เขามี perspective ให้เราใช้ยุคเดี๋ยวนี้ สเกลงานชิ้นนี้นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้องมีพื้น ไม่งั้นน้องยืนไม่ได้น้องลอยกลางอวกาศมันเศร้านะ ลองนึกสภาพดิเราอยู่กลางอวกาศ แล้วไม่มีพื้นให้ยืนแล้วเราก็ลอยไปเรื่อยๆควบคุมอะไรไม่ได้ มันเศร้าอะมัน depress อะถ้าเราถ้าเราถ้าเรายังรู้สึกแย่เราก็ต้องทำให้ตัวละครนั้นไม่รู้สึกแย่สิครับ เอออันนี้ตัวละคร มองให้มันเป็นตัวละครทุกคน เอ่ออันเนี้ยฉากหลังผมใส่ perspective เข้าไปมันจะหล่อเท่มากขึ้น มันไม่ใช่ มันไม่เชิง per หนึ่งจุดครับ มันจะเป็น per แบบว่ามีมีการแบบหักของเส้นขึ้นไปข้างบนด้วยนิดนึง อ่ะ อย่างเงี้ยมันจะทำให้มันดูมี dynamic มากขึ้น เสื้อมาอย่างนี้ใช่ไหมพันรอบคอ ฉะนั้นก็จะมีเส้นดึงอยู่รอบคอ แต่เนื่องจากผ้ามันเป็นเนื้อบางมากก็แค่นิดเดียว จุดดึงสองจุดก็เราก็แค่วาด ให้เสื้อมัน มีการถูกดึงจากจุดสองจุดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าเสื้อเนี้ยมันจะต้องรักษากฎ ของฟิสิกส์ด้วย ก็คือมันต้องมีน้ำหนัก อืมผมเห็นว่าชุดมันเป็นแบบเปิดขาข้างนึง แล้วก็จะหย่อนลงไป ก็จะเป็นรอยยับอย่างนี้แหละ แล้วก็จะหย่อนลง แล้วก็จุดตรงนี้ท่านอาจจะทำให้มันเป็นเงาตัวละครนิดนึงก็ได้ผมว่ามันเท่ดีนะที่ที่เราทำมาตรงเนี้ย แต่แต่แสงมันน้อยไปหน่อย layer ใหม่ขึ้นมา เปลี่ยนให้เป็น add แล้วก็ดูดสี ดูดสีที่สดที่สุดของงานตรงนั้นอะดูดสีสดตรงนั้นมา แล้วก็ทำแสงมัน อย่างเงี้ยงานจะดูเหมือนมีแสงจริงเนี่ย แค่นี้เอง เห็นไหมมีแสงละ เออเราอาจจะใส่อันนี้เพิ่มก็ได้ครับ ไออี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 เส้น speed อะเออเปิด per ขึ้นมา เลือกจุดที่เราวางไว้ แล้วก็ ลากเส้นคมๆไป เปิด drawing assist อย่างเงี้ยมันจะมันจะดูเหมือนภาพมีความเร็ว แต่เส้น speed นี้ต้องระวังครับ อย่าให้เยอะเกิน เพราะถ้าเยอะเกินมันจะแบบ ดูไม่หล่อ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราวาดตาตรงนี้ต้องระวัง อันนี้เราใส่ขนตาไปทุกจุดเลยนะครับ มันควรจะเป็น ตรงริมริมอ่ะ เพราะว่าขนตามันมันมีมิติของมันไอ้ไอ้ที่เราทำก็ถูกครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อย ตรงปลายอ่ะ ตรงแบบตรงหางตรงแบบด้านล่างตรงนี้ผมว่าเยอะไป อาจจะแค่สักสักสามเนี่ยแค่นี้พอแล้วครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเยอะมาก แต่โดยรวมมันก็เท่ดีครับ แล้วก็ผมอ่าถ้าตัวละครพุ่งมาด้วยความเร็วสูงอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะต้องปลิวด้วย อย่าลืมนะฮะ ก็วาดผมปลิวๆเข้าไป อย่างสุดท้ายละ คือถ้ามันมีแหล่งของแสงที่สว่างโคตร แล้วมันอยู่ใกล้กล้องมากๆ ตรงอื่นต้องมืดนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีแต่แสงแล้วมันไม่มีมืดเลยงานจะไม่มีมิติ เพราะว่าถึงแม้เนี่ยแสงเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเราเราใช้ขาวจั๊วเลยแต่ว่ามันไม่มีเงาอะ ไม่ว่าเราจะใช้ขาวแค่ไหนมันก็จะไม่สว่าง แล้วก็อยากให้หน้าเด่นแล้วก็มาลบตรงหน้าก็ได้ อ่า หน้าก็จะเด่น โอเค เนี่ยเท่เลยนะฮะ